สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ESE Wellness Center ค่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมศูนย์ของเรานะคะ เชิญทางนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องตัวอย่างนะคะ ในศูนย์ของเราค่ะ ในทุกเตียงก็จะมีโต๊ะ overbed แบบนี้นะคะ เพื่อใช้ให้ผู้สูงอายุทำกิจกรรมและใช้ทานข้าวค่ะสำหรับเตียงค่ะ เตียงของเราก็จะตกแต่งด้วยสีครีมทอง เพื่อให้เกิดความรู้สึกสะดวกสบายในการนอนนะคะปลอกหมอนต่างๆของเราจะใช้ของที่เป็นพรีเมียมเท่านั้นค่ะ แล้วก็ในตัวนี้ค่ะคือเป็น bed alarm ค่ะ ใช้สำหรับในการป้องกันผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ป่วยติดเตียง ไม่ให้ตกลงจากเตียงนะคะ เวลาคุณท่านนะคะ นั่งนอนอยู่นะคะ แล้วนั่งตัวเนี้ยค่ะ ก็จะดังขึ้นมาเพื่อป้องกันการตกเตียง ก็บรรยากาศต่างๆนะคะ ในศูนย์ของเราค่ะ แต่ละเตียงเราก็จะมีตู้ให้นะคะ สามารถที่จะเก็บของได้ค่ะ แล้วก็เป็นที่นั่งนะคะ สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นโซนกิจกรรมบำบัดนะคะ โดยที่ศูนย์ค่ะ ก็จะมีนักกิจกรรมบำบัดมาช่วยในการวางโปรแกรมการกินการกลืน และการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของคุณท่านค่ะ ข้างๆก็จะเป็นสวนค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะสามารถที่จะเป็นรถเข็นวีลแชร์ค่ะ นั่งได้นะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นสวนยาวๆค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นสวนค่ะ ให้คุณท่านสามารถที่จะรับโอโซน สูดอากาศบริสุทธิ์ได้นะคะ หรือว่าคุณท่านบางท่านก็สามารถที่จะลงมาทำกิจกรรมต่างๆ ค่ะ อย่างเช่นรดน้ำต้นไม้หรือว่าปลูกพืชผักอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้คุณท่านรู้สึกอิ่มเอิบหัวใจได้ค่ะ